มันต้องมีที่จอดแหละข้างหน้า เข้าค่ายไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ chindasri creator นะครับ พาท่านนะครับไปไหว้พระธาตุวาโย หลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ วัดห้วยน้ำซับนะครับหรือวัดพระธาตุวาโยนะครับตั้งอยู่ เลขที่สามสามเก้านะครับหมู่สอง ตำบลลาดกระทิงอำเภอ สนามชัยเขตนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับนี่ก็รถ วิ่งทางเดียวนะครับ คน เยอะมากเลยนะครับ รถ ลานจอดรถนะครับซึ่ง เป็นที่ของเอกชนนะครับต้องเดินไปนะครับ
มาหาโทรศัพท์มา
เป็นกิโลนะครับอันนี้ก็ เป็น พระธาตุวาโยนะครับ ชั้นบนนะครับ ชั้นบนของ พระธาตุวาโยนะครับ ซึ่ง มีพุทธศาสนิกชนนะครับ พี่น้องนะครับจากต่างจังหวัดนะครับไป นมัสการนะครับพระธาตุวาโย และหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ นี่คือชั้นบรรยากาศนะครับข้างบนนะครับ ที่ท่านมองเห็น ที่ท่านเห็นนะครับคือ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับเป็นศาลานะครับ มีพี่น้องนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับไป นมัสการสักการะ นะครับ อันบรรยากาศนะครับนี้ชั้นบนนะครับ อันนี้กำลังเข้าแถวนะครับเพื่อจะ ลงนะครับจากชั้นบน ของ พระธาตุวาโยนะครับ สวยงามมากนะครับ สถานที่นะครับก็ เป็นที่ เคารพสักการะบูชานะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับนี่คือ ชั้นบนนะครับ พระธาตุวาโยนะครับ นี่กำลังจะลงนะครับเข้าแถวลง นะครับ ครับนี่คือ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ มีพุทธศาสนิกชนนะครับพี่น้องนะครับไป นมัสการเพื่อขอพรขอโชคขอลาภนะครับ คาถาบูชานะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ว่า คาถานะครับ เก้าจบนะครับ คาถาว่าดังนี้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม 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 แล้วอธิษฐานว่าขอให้ ข้าพเจ้าชื่อและ สกุล ประสบแต่ความโชคดี ปราศจากทุกข์ เมื่อภาวนา เสร็จแล้ว ว่า พระคาถาดังนี้ สัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิ สัจจะสัจจังอธิฐามิ ครับก็อธิษฐานนะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับ ล้วงไหนะครับ นี่คือ พี่น้องนะครับก็ไปล้วงไห นะครับเพื่อ เสี่ยงโชคดูนะครับ บางท่านก็โชคดีนะครับ
เอาใส่วะเอาใส่แล้วมงคล
ครับนี่คือ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ นี่พี่น้องนะครับก็ไปสักการะบูชานะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่และโยนเหรียญนะครับที่ วัดพระธาตุวาโยนะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่ ทุกท่านก็จะมาสักการะบูชาและเวียนเทียนตลอดถึงโยนเหรียญนะครับ ครับนี่คือปู่เจ้าแสนคำฟ้านะครับที่วัด ห้วยน้ำซับนะครับหรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ เป็นอนุสาวรีย์นะครับสง่างามมากนะครับ ใครๆก็จะมาขอพรท่านเหมือนกันนะครับ ปู่เจ้าแสนคำฟ้านะครับเป็น อนุ อนุสาวรีย์นะครับ สวยงามมากนะครับสง่างามนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องถ้าไป ที่วัดนะครับ ห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ ก็เชิญนะครับไปสักการะนะครับ บูชาหรือว่าไปกราบไหว้นะครับ ท่านนะครับ จะขอโชคขอลาภก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือนะครับ รูปของ หรือว่าพญานาคนะครับ รูปของพญานาคนะครับมีพี่น้องเสียงทายดูเลขนะครับ มาเสียงทายนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่นะครับ คือบรรยากาศนะครับที่วัดห้วย น้ำซับนะครับ หรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ ครับนี่ก็จะเดินทางกลับนะครับ ภาคอีสานนะครับหรือว่าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มาที่รถนะครับนี่ลานจอดรถข้างนอกนะครับเสียยี่สิบบาทนะครับ ถ้าลานข้างในก็ ไม่ทราบนะครับนี่ลานข้างนอกเราต้องเดินไปนะครับ เป็นลานที่ปัดพื้นที่หรือปรับพื้นที่ใหม่นะครับนี่ก็กำลังจะออกนะครับ มีทางออกทางเดียวนะครับคือทาง เข้าทางวัดนะครับแล้วออกนะครับส่วนที่จอดก็จอดข้างนอกนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับมีพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับไป ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับหรือว่าวัดหลวงพ่อปลดหนี้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ นี่คือ บริเวณภายในนะครับ ก่อนที่จะถึงวัดนะครับนี่ครับเป็น สถานที่นะครับ ถือว่าทางเดินเข้าไปนะครับ นะครับ มีพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนนะพี่น้องหลั่งไหลไปนะครับ ที่วัดห้วยน้ำซับนะครับหรือวัดพระธาตุวาโยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ นี่คือภายในนะครับบริเวณวัดนะครับ จะเห็น รูป องค์พระธาตุวาโยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตอน สายๆนะครับ มีพี่น้องนะครับ มากเหลือเกินนะครับ นี่คือพระธาตุวาโยนะครับมีพี่น้อง นะครับนี่ก็ทางออกนะครับ นี่พระธาตุองค์หรือว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับขออภัยนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ นี่ทางออก ออกทางเดียวนะครับ ครับก็ เดินทางออกที่วัดพระธาตุวาโยนะครับมาเรื่อยๆก็จะถึง
นี่ใบเศร้าไหม
ทางข้ามระหว่าง
แนวละ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสู่ภาคอีสานนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
นี่รู้ละนะ
ครับขอบคุณมากครับ
อืมเพิ่งเขาเขาหนาวแกแต่เซ็งได้ไง ให้ซอก
มันขยายได้อีกมันก็ไม่ยอมขยายเนาะ
ใช้ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ใหญ่มันตั้งใช้เกียร์ต่ำทั้งหมด
รถใหญ่วิ่งตลอดเลยแต่ถนนมันไม่พังเนาะ
อืมแต่ยางมาตอยดีนั่น ใช้ของดีเลยแหละไม่ใช่ของถูกนะ
ลอยมานี้ใช่ไหมนะ
อืม
กินไป ต้องรู้แต่ง
ไอ้รู้นี่ทราบรู้ เขานี่ให้รู้ละ เขา เขา
ตีเขาหรือล่ะ เหรอ
เกียร์ต่ำ เขาลุละ ไม่ได้เออเจอมันนี้เนาะ เจอภาษาว่าเอียงเลยไหน
ใช่มันสูงกว่าเขาปาก
สูงกว่าอยู่แต่ว่ามันยังไม่หนาว
โอ้ดูมันฝังเสาไฟอยู่นู่นว่ะ ต้นไม้มันโอบสายไฟไปหมดทำไมมันไม่ตัด มันเดินตัดอยู่แต่กลางหมู่บ้าน
ตัดทำไม มันมีไฟที่ไหนกลางคืนอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์
มันเลี้ยวดูไหมน่ะ
อืม เนี่ยที่รับสูงมาเลยอ่ะ
นะ ยก
อืม
ยกเทเมระเมีย
อืมบนไปเตะเมระเนาะ ห้ามแซง
อุทยานแห่งชาติลุละก่อน
เอออย่างนั้นชาลุละ เพิ่มไหม
ปราสาทเมืองเก่า
อ่าทำไมพี่เพิ่มแล้ว หนาวหวาลุละ
แถวนี้แหละ ป่าเยอะเด้อไปดูเด้อ จากตรงนี้ไปนะ นี่มันเป็นเขต